ทีมชาติไทยยังมีความหวังแม้จะพ่ายเกาหลีใต้ 3-0 ทิศทางต่อจากนี้ฟุตบอลไทยจะทำอย่างไรต่อไป หลังเกมแห่งความหวัง เงื่อนไขที่ไทยจะผ่านเข้ารอบต่อไป ทีมชาติไทยแม้จะแพ้แต่โอกาสก็ยังเปิด สิ่งที่เห็นหลังเกมไทยเปิดบ้านแพ้ให้กับเกาหลีใต้ขาดลอย 3-0 หลังค่ำคืนวันที่ 26 มีนาคม ที่แฟนบอลเข้าไปชมไปเชียร์ช้างศึก เต็มความจุของสนาม 45,000 คนในสนามราชมังคลากีฬาสถาน ก่อนแข่งแฟนบอลทั่วประเทศรู้สึกมั่นใจว่านัดนี้จะสามารถต่อกรกับนักเตะพลังโสมได้อย่างสูสี เหมือนกับนัดแรกที่โชว์ฟอร์มสุดยอด สามารถเสมอเกาหลีใต้ในบ้าน สามารถแบ่งแต้มออกมาได้1แต้ม ซึ่งถือเป็นแต้มที่สำคัญ และล้ำค่ามากสำหรับทีมที่เป็นรองสุดกู่อย่างทีมชาติไทย แต่ทว่านัดที่2เราได้เล่นในบ้านกลับทำผลงานไม่ได้ตามความคาดหมาย เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เล่นนัดแรก จากที่เห็นมีหลายประเด็นที่พูดถึงหลังเกมว่าทำไมทีมชาติไทยถึงทำผลงานได้แบบนี้ และทิศทางฟุตบอลไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากการพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยในแมตช์นี้ สิ่งที่จะกระทบแน่นอนก็คือความมั่นใจของนักเตะทีมชาติไทย อาจจะมีบ้างที่เริ่มเกมมีความมั่นใจและมีความคาดหวัง หลังเกมผลการแข่งขันไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง แต่ก็ต้องมาตั้งหลักกันใหม่ครับ ลืมความพ่ายแพ้ในนัดนี้ มองไปในวันข้างหน้า ที่จะออกไปเยือนทีมชาติจีน ซึ่งแมตช์นี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ปัจจัยที่จะเปิดกว้างให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็คือการเอาชนะทีมชาติจีน ถึงแม้ว่าจะมองว่าเป็นเรื่องยากก็ตาม แต่มันก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอล หากเรามีการเตรียมทีมที่ดีได้ตัวผู้เล่นเก่งๆ ครบ สภาพร่างกายนักเตะฟิตสมบูรณ์ มองจากตารางคะแนนกลุ่ม C ของเราตอนนี้ เกาหลีใต้แข่ง 4 นัดมี 10 คะแนน จีนมี 7 คะแนน ได้ 8 เสีย 7 ผลต่างบวก 1 ประตู ไทยมี 4 คะแนน ได้ 5 เสีย 7 ติดลบ 2 ประตู สิงคโปร์มี 1 คะแนน ได้ 4 เสีย 14 ผลต่าง 10 คะแนน สถานการณ์ตอนนี้เกาหลีใต้เข้ารอบแน่นอน เราก็ปล่อยเข้าไปครับ เขาเป็นจ่าฝูงแน่นอน ส่วนสิงคโปร์เองก็ตกรอบแน่นอนแล้ว หลังจากแข่ง 4 นัดมีแค่แต้มเดียว ฉะนั้นเราต้องมาโฟกัสกับการเก็บคะแนนเป็นที่ 2 เราจะต้องมาแย่งอันดับ 2 กับจีน ซึ่งการไปเยือนจีน หากเราเอาชนะได้โอกาสสูงทีเดียวที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ถ้าหากเราชนะก็จะมี 10 แต้มเท่ากับจีน ซึ่งนัดสุดท้ายเราเปิดบ้านรับสิงคโปร์ส่วนจีนออกไปเยือนเกาหลีใต้ ความน่าจะเป็นที่เราเองชนะสิงคโปร์มีมากกว่าที่จีนจะเอาชนะเกาหลีใต้ในบ้านอย่างแน่นอน หลายคนก็บอกว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็จริงครับ แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ มองตามมาตรฐานยังไงเกาหลีก็เหนือกว่าจีน คงไม่ยอมเสียหน้าแพ้คาบ้านอย่างแน่นอน สิ่งที่เราคาดหวังต่อมาก็คือ ถึงช่วงเดือนมิถุนายน เราจะได้นักเตะที่โชว์ฟอร์มดีเข้าเก็บตัวกับแคมป์ทีมชาติ โดยเฉพาะการผลักดันนักเตะอายุน้อยอย่างเช่น U23 ก็มีหลายคนที่สามารถดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ นักเตะอายุน้อยข้อดีก็คือความฟิตพละกำลัง และ passion ความมุ่งมั่นที่อยากพิสูจน์ตัวเอง เมื่อรวมกับนักเตะเดิมที่เข้าใจแท็กติกของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิอยู่แล้ว ก็จะสามารถเล่นได้ดีอย่างแน่นอน และก็หวังว่าตัวหลักๆที่ค้าแข้งต่างประเทศ จะไม่ได้รับบาดเจ็บ โอกาสของเรายังเปิดกว้างอยู่ ขึ้นกับตัวของเราเอง เราต้องกำหนดชะตาของตัวเอง สู้ด้วยลำแข้งของตัวเองดีที่สุด ส่วนโชคชะตาอื่นๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับวาสนาก็แล้วกันครับ ก็พบกันใหม่กับทีมชาติไทยอีกครั้งในเดือนมิถุนายน ถึงตอนนั้นเรามาดูกันอีกทีครับว่า โอกาสของทีมชาติไทยจะเป็นเช่นไร